สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูรสิริวิบูลราชกุมาร ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที ณ โรงพยาบาลศิริราช เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน พระราชหัตถเลขา ขนานพระนาม พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และพระราชทานเสมาอักษรพระปรมาภิไธย ภปรทองคำ โดยพระนามของพระองค์นั้นแปลว่า ผู้ทำประทีปหรือปัญญาให้สว่างกระจ่างแจ้ง ผู้ทำเกาะคือที่พึ่งให้รุ่งเรืองโชติช่วง โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า His Royal Highness Prince ทีปังกรรัศมีโชติ เมื่อทรงมีพระชนมายุครบหนึ่งเดือนได้มีพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ในพระที่นั่งอนันตสมาคม เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และเมื่อทรงเจริญพระชันษาครบหนึ่งปีในวันที่ ยี่สิบ เก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กรมธนารักษ์จัดทำเหรียญกระสาบที่ระลึก พร้อมอัญเชิญพระรูปของพระองค์ ผินพระพักตร์ทางเบื้องซ้าย จำหน่ายให้ประชาชนเป็นที่ระลึก ทรงเข้าศึกษาที่โรงเรียนจิตรลดา โดยทรงเข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ อาทิกิจกรรมงานสัปดาห์รักการอ่าน ทั้งยังทรงร่วมการแสดงในงานของโรงเรียน และยังทรงสนพระทัยในการบินตั้งแต่ทรงพระเยาว์ โดยเสด็จไปประทานรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันเครื่องบินจำลอง และวิทยุบังคับในรายการหนูน้อยเจ้าเวหา ด้วยพระองค์เอง โดยทรงลองฝึกการบังคับเครื่องบินชนิดต่างๆ ปัจจุบันเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศเยอรมัน